Hello Hello สวัสดีค่ะ Noi USA Life พากินพาเที่ยว ไปค่ะไปเดินเขาวันนี้ ไปออกกำลังกายจะพาเดินไปดูน้ำตกค่ะ อันนี้ก็เป็นทาง เดินไปหาน้ำตกค่ะ มันจะ เลาะริม ทางเหวนี้ไปจะเลาะทางมันจะมี หนทางเล็กๆ เดินเข้าไปจะไปป่าไปดูน้ำตกสวยๆกันค่ะพี่น้องค่ะ ตามมาจ้า ไปเที่ยวชมวิวธรรมชาติอากาศดีๆ ผ่อนคลายกันค่ะ นี่ก็จะเดินไปประมาณกิโลอะ สองไมล์ไมล์กว่า จะข้ามลำธารไปค่ะ ไปหาน้ำตกจะต้องเดินตรงนี้ไปเดินเข้าไปประมาณไมล์กว่า แล้วก็จะข้ามลำธารไป ไปหาน้ำตก น้ำตกสวยๆนะคะ ตามมาค่ะ พามาชมน้ำตกค่ะ เลาะเขาเลาะป่ามาจ้า ค่ะ ต้องเดินด้วยความระมัดระวังนะ กลัวลื่นจ้ะ มันจะมีเขาจะทำเทรลให้เดิน เป็นที่เดินแคบๆ เขาจะเอาหินทรายหินอะไรวางตรงนี้นะ ใส่ทางถนนเนี่ย ทางเดินนี่ เล็กๆจ้ะ ก็เดินไปคนก็เยอะ วันนี้คนมาเยอะนะ รถเต็มข้างนอกเลยค่ะ ไปแล้วเราก็จะไปเจอน้ำตกเล็กๆก่อน นี่จะเดินเข้ามา เราจะมาเจอน้ำตกเล็กๆอยู่ตรงนี้ต่อหน้าเรานี่ เราจะข้ามฟากไปตรงโน้นเห็นไหมแถวข้างนั้น ฟากนั้นนะ จะโค้งเข้าไปลอด ถ้ำนี้ไปจ้ะ ลอดถ้ำลงไปน้ำตกนี่ จะมีนี่น้ำตก อันนี้ Hatch Fall ค่ะ เจอ Hatch Fall เล็กๆ จะเดินข้ามใต้โพรงหินนี้ไปแล้วก็ไปโค้งไปตรงโน้นนะจ๊ะ มาค่ะเดินไปด้วยกันไปชมวิวด้วยกันไปพาไปดูน้ำตกสวยๆนะคะ อากาศเย็นบรรยากาศดีจ้ะ น้ำเย็นเย็นนะ น้ำเลย น้ำเย็นปานน้ำแข็งละลายเลยค่ะ เย็นอาบไม่ได้นะคะ
À, đúng rồi, đúng rồi.
เดินเข้าป่า เงียบสงบมีความสุขเนาะ ได้ยินเสียงน้ำตกไหลน้ำไหลป่าไม้เงียบสงบ สดชื่นจริงๆค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวไปดู น้ำตกสวยๆด้วยกันค่ะ จะพาเข้าไปเดินไปด้วยกัน ชมวิวบรรยากาศไปด้วยกันจ้ะ อากาศดีจ้ะ เดี๋ยวจะพาข้ามตรงหน้านี้จะมีลำธารนี่ เราจะต้องข้ามลำธารตรงนี้นี่ เห็นน้ำตกอยู่ข้างบนนั่นน่ะ จะต้องลงไปข้างล่างนี่ เดินไปลงไปข้างล่างข้ามลำธารเห็นไหมวันที่คนเขาข้ามกันนั่นน่ะ น้ำนี่จะเย็นมากๆเลยจ้ะ เออ คนบางคนเขาก็กลับมาแล้วนี่ เดินข้ามมาแล้ว ไปน้ำห้วยตรงนี้นะจะเดินห้วยนี่นะข้ามไปตรงโน้นนะ น้ำตกอยู่หลังต้นไม้เขานี่ หลังเขานี่จ้ะ ไปค่ะเดินไปต่อค่ะ ยังไม่ถึงค่ะ เดินลงโค้งนี้ไปจะไปหาน้ำห้วยข้างล่างนั่นจ้ะ ข้ามตรงข้ามตรงที่เมื่อกี้ที่คนข้ามกันมา เราจะเดินข้ามไปตรงโน้นค่ะ ข้ามไปแล้วจะข้ามไปเจอรางรถไฟจะเลาะไปตามริมรางรถไฟนะจ๊ะ เตรียมจะข้ามน้ำกันนะ จะข้ามทางลำธารกันค่ะพี่น้องค่ะ น้ำใสๆดูดิน้ำใสมากๆเลยจ้ะ น้ำใสแต่เย็นๆนะเย็นมากๆเลยจ้ะข้ามกันไปค่ะแต่ต้องระมัดระวังค่ะ หินมันจะลื่นจ้ะมันเป็นตะไคร่ข้างล่างอยู่จับอยู่ก้อนหินน่ะ ต้องเดินระมัดระวังมันจะลื่นจ้ะ น้ำเย็นเย็นจ้ะ ค่ะข้ามฟากมาแล้วจ้ะขึ้นมา เดิน ไปตามริมทะริมไอ้รางรถไฟนี่จ้ะ มันไม่มีที่ถนนให้เดิน ไป เราต้องเลาะไปตามริม รางรถไฟนี่ค่ะ ไปจะไปหาน้ำตกนะจ๊ะ แป๊บเดียวก็ถึงแล้วค่ะ เนี่ยอยู่ข้างหลังตรงนี้ต้นไม้นี่จ้ะ ชมวิวบรรยากาศดีค่ะบรรยากาศดีอากาศดีมากๆน้ำเย็นเย็นน้ำเย็นเป็นปานน้ำแข็งเลยจ้ะ ไม่รู้มันละลายมาจากไหน นี่ค่ะจะเดินเลาะไปตามริม รางรถไฟนี่ละจ้ะ ไอ้น้ำตกก็อยู่ประมาณเนี่ยอีกห้านาทีก็ถึงแป๊บหนึ่งจ้ะ ตามมาค่ะพี่น้องค่ะตามมาจ้ามาดูชมวิว วิวสวยๆบรรยากาศดีๆจะพาไปดูน้ำตกสวยๆกันค่ะ อย่าเพิ่งเบื่อนะจ้ามาเที่ยวด้วยกันค่ะอย่าเพิ่งง่วงนอนจ้า มาจ้าตามมาค่ะค่อยๆเดินไปค่ะ ก้อนหินมันคุกคิกคุกคิกเลยจ้ะ กลัวลื่นจ้ะต้องไปเดินระมัดระวังค่ะ ไปถึงน้ำตกอากาศดีสวยค่ะเดี๋ยวมาเจอกัน น้ำใสมากๆเลยจ้ะ เดินอยู่บนสะพานพี่น้องพูดไม่ออก กลัวก็กลัวมันสูง ข้างล่างมันก็โล่งเป็นรูๆนี่กลัวตก ก็อยากมาถ่ายวิวให้ดูกันค่ะ เดี๋ยวลงไปน้ำตกกันค่ะ จ้า มาถึงแล้วค่ะ นี่จ้าน้ำตก Mossbrae Falls จ้า เขาเรียก Mossbrae Falls จ้า สวยๆค่ะ ตอนนี้น้ำมันก็ไม่ลงเยอะนะ แต่ดูใกล้ๆจะสวยมากจ้ะ นี่ค่ะ Mossbrae Falls จ้ะสวยไหมคะพี่น้อง อากาศดีมากๆ บรรยากาศดีจ้า น้ำใสเย็นมากๆ เย็นเจี๊ยบเลยจ้ะ เหมือนน้ำแข็งมันละลายค่ะ มาจากไหนไม่ทราบค่ะ เนี่ยหนองเอเอน้ำมันนะใสเห็นเนี่ยเห็นพื้นเลยจ้ะ แต่น้ำเย็นเย็นอาบไม่ได้ค่ะ เย็นมากๆ คนก็เยอะนะวันนี้คนเยอะมากเลยจ้ะต้องพยายามอยู่ห่างๆเขาไว้ค่ะ ไม่ต้องไม่อยากไปใกล้ผู้คนมากๆ เราจะถ่ายรูปก็เดินไปไกลๆเขาหน่อย สวยไหมคะ ชมวิวไปค่ะ น้ำมันล้นฝั่งมาข้างบนแล้วก็ไหลลงมาตามเนี่ยโพรงหญ้าโพรงอะไรเนี่ย เป็นน้ำตกลงมาสวยๆ